เปิดตำนานพญานาค ตำนานความเชื่อเรื่องพญานาคนั้นมีความเก่าแก่มาก ดูท่าว่าจะเก่าแก่กว่าพระพุทธศาสนาอีกซะด้วย สืบค้นได้ว่ามีต้นกำเนิด มาจากทางอินเดียใต้ ด้วยเหตุนี้ จากภูมิประเทศทางอินเดียใต้ เป็นป่าเขาจึงทำให้มีงูชุกชุม และด้วยเหตุนี้ งูนั้นมีลักษณะ ทางกายภาพคือมีพิษร้ายแรง จึงเป็นสัตว์ที่มนุษย์ให้การนับถือว่ามีอำนาจ ชาวอินเดียใต้จึง เคารพนับถืองู ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ยังมีตำนานเรื่องพญานาค แพร่หลาย ชาวบ้านในภูมิภาคนี้มักเชื่อกันว่าพญานาคอาศัยอยู่ในแม่น้ำโขงหรือเมืองบาดาล เชื่อกันว่าเคยมีคนเคยพบรอยพญานาคขึ้นมาในวันออกพรรษา โดยจะมีลักษณะคล้ายรอยของงูใหญ่ และเมื่อไปเล่นน้ำในแม่น้ำโขงควรยกมือไหว้เพื่อเป็นการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ลักษณะของพญานาคตามความเชื่อในแต่ละภูมิภาคจะแตกต่างกันไป แต่ละพื้นฐานคือพญานาคนั้นมีลักษณะตัวเป็นงูตัวใหญ่ มีหงอนสีทองและตาสีแดง เกล็ดเหมือนปลา มีหลายสีแตกต่างกันไปตามบารมี บ้างก็มีสีเขียว บ้างก็มีสีดำ บ้างก็มีเจ็ดสี และที่สำคัญคือนาคตระกูลธรรมดาจะมีเศียรเดียว แต่ตระกูลที่สูงขึ้นไปนั้นจะมี3เศียร 5เศียร 7เศียร และ9เศียร นาคจำพวกนี้จะสืบเชื้อสายมาจากพญาอนันตนาคราช ผู้เป็นบัลลังก์เอกของพระวิษณุนารายณ์ ณ เกษียรสมุทร อนันตนาคราชนั้นเล่ากันว่ามีกายใหญ่โตมหึมา ความยาวไม่สิ้นสุด มีพันศีรษะ พญานาคนั้นมีทั้งเกิดในน้ำและบนบก เกิดจากครรภ์และไข่ มีฤทธิ์สามารถบันดาลให้เกิดคุณและโทษได้ นาคนั้นมักจะแปลงร่างเป็นมนุษย์รูปร่างสวยงามอยู่เสมอ ความเชื่อเกี่ยวกับคุณลักษณะและคุณสมบัติของพญานาค ในตำนานของชาวตะวันตก ถือว่าเป็นตัวแทนของกิเลสความชั่วร้าย ตรงข้ามกับชาวตะวันออกที่ถือว่างูใหญ่ พญานาค มังกร เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พลังอำนาจ ชาวฮินดูถือว่าพญานาคเป็นผู้ใกล้ชิดกับเทพองค์ต่างๆ เป็นเทพเจ้าแห่งน้ำ เช่น อนันตนาคราช ที่เป็นบัลลังก์เอกของพระนารายณ์ ตรงกับความเชื่อของลัทธิพราหมณ์ พญานาค งูใหญ่มีหงอน สัญลักษณ์แห่งความยิ่งใหญ่ ความอุดมสมบูรณ์ ความมีวาสนา และบันไดสายรุ้งสู่จักรวาล เป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์ บำเพ็ญภาวนา ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ไม่เบียดเบียนผู้อื่น เราจะพบเห็นเป็นรูปปั้นหน้าโบสถ์ตามวัดต่างๆ พญานาคแปลงกายได้ ถึงแม้จะเนรมิตเป็นอะไรก็ได้ แต่ในสภาวะห้า จะต้องปรากฏเป็นงูใหญ่เช่นเดิม คือ ขณะเกิด ขณะลอกคราบ ขณะสมสู่กันระหว่างนาคกับนาค พญานาคอาศัยอยู่ใต้ดิน หรือเมืองบาดาล คนโบราณเชื่อว่า เมื่อบนสวรรค์มีเทพอาศัยอยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลกก็น่าจะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ ในหนังสือไตรภูมิพระร่วงกล่าวว่า ที่ที่นาคอยู่นั้นลึกลงไปใต้ดิน1 โยชน์หรือประมาณ 16 กิโลเมตร มีปราสาทพระราชวังที่วิจิตรพิสดารไม่แพ้สวรรค์ที่มีอยู่ถึง7ชั้น เรียงซ้อนๆกันชั้นสูงๆ ก็จะมีความสุขเหมือนสวรรค์ พญานาคสามารถผสมพันธุ์กับสัตว์ชนิดอื่นได้ แปลงกายแล้วผสมพันธุ์กับมนุษย์ได้ พญานาคเป็นสัญลักษณ์แห่งธาตุน้ำ นาคให้น้ำ เป็นเกณฑ์ที่ชาวบ้านรู้และเข้าใจดีที่ใช้วัดในแต่ละปี จำนวนนาคให้น้ำมีไม่เกิน7ตัว ถ้าปีไหนอุดมสมบูรณ์ มีน้ำมากเรียกว่านาคให้น้ำ1ตัว แต่หากปีไหนแห้งแล้งเรียกว่าปีนั้นมีนาคให้น้ำ7ตัว จะวัดกลับกันกับจำนวนนาค ก็คือที่น้ำหายไปเกิดความแห้งแล้งนั้นก็เพราะพญานาคได้เกี่ยงกันให้น้ำ แต่ละตัวจึงกลืนน้ำไว้ในท้องไม่ยอมพ่นน้ำออกมา เอาละครับ ก็จบไปแล้วสำหรับความเป็นมาของพญานาค EP ต่อไปจะมาพูดถึงว่าพญานาคมีความเกี่ยวข้องกับคนไทยอย่างไร ก็ขอขอบพระคุณสำหรับผู้ที่รับชมรับฟัง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ